สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีจัดประชุมการเตรียมการป้องกันภัยแล้งและอุทกภัยโดยมีนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการประชุม
ชมรมแก่นจันทร์นำสมาชิกชมรมเข้าร่วมประชุมและยื่นหนังสือการหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเกี่ยวกับแรงงานชาวต่างชาติให้กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอขลุงและศิษยานุศิษย์วัดตะปอนใหญ่ร่วมกันยื่นหนังสือประท้วงการจัดงานสวดพานยักษ์และสะเดาะเคราะห์ต่อหน้านายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีโดยมองว่าเป็นการต้มตุ๋นแสวงหากำไรจากชาวบ้าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ครับเริ่มที่ข่าวแรกเลยนะครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมการเตรียมการป้องกันภัยแล้งและอุทกภัยโดยมีนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุมครับ ที่ห้องประชุมหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้มาเป็นประธานในการประชุมวางแผนป้องกันอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและการบริหารจัดการแหล่งน้ำในช่วงการเกิดสถานการณ์ภัยแล้งเพื่อรองรับการป้องกันอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีนายเกรียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในการประชุม จากเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกิดอุทกภัยในพื้นที่ สาม อำเภอ หนึ่ง กิ่งอำเภอ เนื่องจากเกิดสภาวะฝนตกหนักปริมาณน้ำฝนวัดได้ประมาณ สามร้อย มิลลิเมตรต่อวัน ติดต่อกันหลายวัน ทำให้สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของราษฎรและทางราชการเป็นจำนวนมาก โดยราษฎรได้รับความเดือดร้อนประมาณ แปดหมื่นห้าพัน คน จำนวน สองหมื่น ครัวเรือน มูลค่าความเสียหายประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปดจุดหกเจ็ด ล้านบาท และจากสถานการณ์อุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดจันทบุรีได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ประสบภัยจำนวน เก้า อำเภอ ห้าสิบสี่ ตำบล สี่ร้อยสิบเอ็ด หมู่บ้าน สิบเก้า ชุมชน ส่วนพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินหรือภัยแล้งตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดขึ้นใน แปด อำเภอ สี่สิบแปด ตำบล สี่ร้อยเก้าสิบห้า หมู่บ้าน และ สิบ ชุมชน เพื่อดำเนินการวางแผนป้องกันอุทกภัยและภัยแล้ง จังหวัดจันทบุรีจึงได้จัดให้มีการประชุมเพื่อกำหนดแนวทางในการปฏิบัติในการป้องกันปัญหาขึ้นในวันนี้ครับ